สวัสดีค่ะ ชื่อพรพรรณ จัตุกูลนะคะ รหัสพนักงาน ห้าหกศูนย์เก้าเก้าเจ็ด นะคะ ประจำร้าน ซัมซุง ซี เค ปลวกแดงนะคะ วันนี้จะมาพูดถึง Smart View นะคะ Smart View ก็คือการแชร์ภาพจากหน้าจอมือถือไปยังทีวีนะคะ เพื่อที่จะได้ดูภาพที่เต็มตาเต็มจอมากกว่านะคะ มาดูนะคะว่าทำยังไงนะคะ ขั้นตอนนะคะง่ายๆนะคะ ลูกค้านะคะเพียงกดมาเลือกไอคอนนะคะ Smart View อ่า แล้วก็เลือกนะคะ ทีวีที่จะเชื่อมต่อนะคะ อันนี้กำลังค้นหากำลังเชื่อมต่ออยู่นะ อ่า เนี่ยค่ะ พอเชื่อมต่อแล้วมันก็จะไปที่ ทีวีเลยอย่างเงี้ย เวลาเราแบบ กดเล่นกดดู YouTube หรือว่าอะไรมันก็จะ ขึ้นไปหน้าทีวีเลย แค่นี้เองค่ะง่ายๆ ขอบคุณค่ะ